ไอ้นี้ลูกอะไรอะคะ
อันนี้ใช่ไหม
เนี่ย
ฝักสะบ้าย่าน
ฝักสะบ้า ต้นมันอยู่ไหนคะ
มันเป็นเนี่ยเถาอยู่ด้านบนครับผม
เป็นเถาแบบเลื้อยตามต้นไม้ใหญ่
เลยตามต้นไม้อยู่
อ๋อ
ลูกมันที่เขาเอาไปทำน้ำยาสระผม น้ำยาล้างจานเอาไปตีให้เกิดฟอง
ทำน้ำยาสระผมได้
เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ <laughs> โทษทีอ้อยไอตอนนี้ นี่คือฝักหลุมพอ
เอาไปยอดอธิบายใหม่
ลูกเท้าขนาดนี้แหละ
ฝักหลุมพอ
ฝักหลุมพอนะครับพอแก่มันจะแตก นะถ้าลูกสะบ้ามันจะโตกว่านี้เยอะ นี่ฝักหลุมพอ
เอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
ส่วนมาก ไม่ค่อยมนุษย์ไม่ค่อยใช้ประโยชน์ถ้าที่ผมรู้ <laughs> เอาไปทำอาหารทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
แล้วที่อ้อยเคยเห็นในป่าที่แบบคล้ายๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าลิงมันชอบเอาไปแกะกินนะคะเรียกลูกอะไรอะ คล้ายๆกับแบบนี้เลยค่ะเป็นฝักยาวๆเหมือนกันเลย
อย่างมากสตอ
แต่ แถวภาคกลางมันเม็ดใหญ่มากไม่เหมือนสตอภาคใต้อะค่ะ
ภาคกลางใช่ไหมอ้อย
ใช่
ผมไม่แน่ใจภาคกลางมีต้นอะไรบ้างแต่ฝักอย่างนี้เลยนะ
ฝักอย่างนี้เลยค่ะแต่ยาวกว่านิดหน่อย
ถ้าเป็นฝักถ้าสัตว์ชอบกินก็คือเป็นลูกแซะแซะวันอย่างเดียวภาคใต้
เออใช่อาจจะเรียกลูกเซกก็ได้ค่ะแบบลูกประมาณนี้เลยค่ะ
ลูกแซะโตกว่านี้นิดนึง พวกเม่นพวกแกะพวกนั้นชอบมาก
อ๋อ
แต่ฝักมันมีประมาณ2 ลูกเอง ลูก2 ลูกแต่นี่2 4 5 5 ลูก
5 ลูกต่อหนึ่งฝัก
5 ลูก